สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์เวลาดีๆสี่โมงครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับอย่างที่เราบอกนะคุณส้มและคุณผู้ชมครับในเดือนนี้พิเศษสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
เราใช้ว่าช่วงชิงช้าสวรรค์เธียเตอร์ครับ
ค่ะสถานที่ถ่ายทำนะคะเห็นไหมคะว่าเป็นสถานที่สวยงามนะคะแล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะคะนั่นคือโรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้นะคะคือช่วงหอเกียรติยศค่ะเราจะมาพูดคุยกับศิษย์เก่าต้องบอกว่าเป็นศิษย์เก่าชิงช้าสวรรค์ว่าเอ๊ะวันนี้เราเชิญใครมา
นั่นน่ะสิครับพูดถึงศิษย์เก่าของรายการชิงช้าสวรรค์คนนี้เดี๋ยวนี้เขาไม่ธรรมดาแล้วก้าวไปอีกหนึ่ง
ค่ะ
step ก้าวไปอีกหนึ่งขั้นตอนนี้เขาไปเป็นนักร้องดังของค่ายเพลงที่ถือว่าใหญ่ระดับประเทศนั่นคืออาสยามครับ
ใหญ่ใหญ่ใช่ ค่ะ
เราวันนี้หอเกียรติยศคนนี้เรามีความภาคภูมิใจเหลือเกินน้องเขามาจากโรงเรียนทุ่งเสลี่ยม of the Champ ปีที่สาม
ใช่
ของรายการชิงช้าสวรรค์ครับ
ค่ะ
ปรบมือดังๆต้อนรับน้องคนนี้ครับเอ็มทุ่งเสลี่ยมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องเอมนั่ง
เชิญเลย
ไม่เจ้าชู้จะรักคุณมากที่สุด ไม่ดื่มไม่ดูดไม่พูดยียวนกวนใจ ไม่ขัดขวางเส้นทางทำตามสบายช้อปปิ้งทั้งวันก็ได้หรือจะเล่นไพ่ก็ไม่ว่ากัน
น้องเอ็ม
ครับผม ต้อง
แนะนำตัวเป็นทางบ้านโป่งกันเลย
สวัสดี ทางการครับ
การ
ทางการ
<laughs> ก็สวัสดี
เอา
ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมน้องเอ็มอาสยามนะครับหรือที่เคยจำกันได้ก็คือเอ็มทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์นะครับ
อื
อ่า
ม มาพูดถึงผลงานตอนนี้เลยอ่าตอนนี้
อ้าว จากตอนนั้นยังเป็นนักเรียนมา
เป็น
นักเรียน
ประกวด
เด็กชายอยู่
อ่ายังเด็กชายอยู่ตอนนี้มีผลงานแล้วเป็นใช้พ่วงท้ายว่าอาสยามแล้ว
ครับ ครับก็คือ
อาสยามนี่ก็เป็นน้องพ่อ
ค่ะ
หรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่ครับ
ค่ะค่ะไม่ใช่
ไม่ใช่หมายความว่าเป็นเครือญาติอาไม่ได้หมายความว่าเครือญาติ
ค่ายเพลง
อ๋อ
ค่าย
ไงเขา
อา
ตัวอา
มีอาร์
สยาม
เอส แล้วก็มี อาร์ สยาม อาร์ เอส ก็อากรุงศรีวิไลไง
อ๋อ ไม่เกี่ยว นั่น อาร์ เอส อันนี้ อาร์เอสคือของเฮียฮออ่ะ
เอออาร์ เอส
ใช่ครับ
เอาเอาผลงานผลงาน
ก็หลังจากที่ประกวดชิงช้าสวรรค์ใช่ไหมครับก็ได้เข้าไปร่วมงานกับทีมงานของอาสยามก็คือเป็นกลุ่มศิลปินที่มีหัวใจซึ่งรักเพลงลูกทุ่งแล้วก็ตามหาความฝันของตัวเองนั่นก็คือชื่ออัลบั้มหัวใจไต่ฝัน
ครับ อืม อ่า
เป็นผลงานชิ้นแรก
ค่ะ
หัวใจไต่ฝัน
ครับ
อ๋อ
ร้องกันกี่คนคะ
ทั้งหมดสิบสองคนครับเป็นกลุ่มศิลปินที่ประกวดมาเพื่อ
สิบสองคน
ค้นหาความฝันแล้วก็ เดินตามบันไดขั้นขั้นบันไดให้ถึงฝัน
แล้วเพลงเพลงที่โปรโมทในนี้ที่ร้องกันหลายๆคนเพลงอะไรที่โปรโมท
ชื่อเพลงต้นไม้แห่งรักเป็นเพลงโปรโมทของทั้งสิบสองคนเป็นเพลงรวม
อ่าแล้ว
อ๋อ
ซึ่ง
แต่ละคนแต่ละคนก็จะมีเพลงของตัวเองหนึ่งเพลง
ใช่ครับเพลงของตัวเองก็อย่างผมก็คือไม่เจ้าชู้ไม่ดื่มไม่ดูดซึ่งเป็นเพลงที่เข้ากับชีวิต
ไม่เจ้าชู้
ไม่ดื่มไม่ดูด
ไม่ดื่ม
ไม่ดื่มไม่ดูด
โอ้ไม่เอาอะ
ไม่ดื่มเหล้า
ไม่เอา
ไม่ดูดบุหรี่
ไม่ดื่มครับไม่เอา
ไม่เจ้าชู้
ไม่ได้ผู้ชายไม่เจ้าชู้เหมือนงูไม่มีพิษนะ
เออ ทำไมต้องมองผม
มันต้องมีนิดนึง
ของ ไม่เจ้าชู้
ไม่ดื่ม
ไม่ดื่มไม่ดูดเกิดมาไหมวะ
ไม่ดูด
เออ
อ่
<laughs> เขาก็
แล้ว
า
จะบอกไม่จริง
วันนี้เห็นบอกว่าช่วงท้ายจะนำบทเพลงเพลงนี้มาให้เราฟังด้วย
อ่
ครับ
นะเพลงนี้
จะได้รู้
า
เป็นเพลงโจ๊ะโจ๊ะ
เป็นเพลงครับผมจังหวะมีเดียมก็คือจังหวะโจ๊ะๆนิดนึง
นะ เพราะว่าจำได้ที่น้องเอมมาประกวดเนี่ย เขาจะเป็นคนที่แบบกล้าแสดงออก
ร้องเพลงสนุกสนุก
สนุกสนุก
คราวนี้เรามางี้เรามาย้อนไปครั้งแรกที่มาประกวดรายการชิงช้าสวรรค์ความรู้สึกครั้งแรกเป็นอย่างไร
ครับผม
ปีแรก มาหรือเปล่า
ปีแรกผมไม่ได้มาเป็นรุ่นพี่
เป็นรุ่นพี่มา
ครับ
ส่วนน้องเอมเนี่ยมาปีที่สอง
ครับผมปีที่สองเอา
ครั้งแรกเลยมาเหยียบเวทีของเราร้องเพลงอะไร
ครับครั้งแรกเลยก็เป็นโฉมนางมาโชว์ในปีที่สอง
ฉันเชิดชมงามประโลมใจยิ่งนางใดๆในลาสวยหยาดฟ้ามาดินงามจับตาไรรอยราคินต่อให้องค์อินยังเกิดลมจ้องเพ้อคนงามงามจริงโนแฟชั่นใจมาเหลือจามรักรักเธอรักเธอเพียงคืนกิน
ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เข้ามา ถือว่าเข้ามาเหยียบบนพื้นเวทีของชิงช้าสวรรค์ซึ่งเป็นเวทีทรงเกียรตินะครับ
แล้วก็ใหญ่มากๆ
ใหญ่มากๆแล้วก็ได้ออกสื่อออกทีวี
คนทั้งประเทศได้เห็นเรา
ได้เห็นคือเด็กบ้านนอกซึ่งมีความใฝ่ฝันอยากเป็นศิลปินอยากให้คนอื่นรู้จักเราอยากหาเงินให้พ่อให้แม่เราก็เลย
อยากจะให้พี่โน้ตเห็นจริงๆแล้วบอกว่า อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยเนี่ยหลายๆคนบอกว่าอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยก็ดูจะเฉยๆธรรมดาแต่ถ้าพี่โน้ตไปเห็นอำเภอทุ่งเสลี่ยมแล้วพี่โน้ตจะรู้ว่าเด็กพวกนี้ที่มาแข่งเนี่ยเก่งมากๆ
แต่จริงๆแล้วผมจะบอกว่าผมถามว่าบางคนคิดว่าผมเป็นคนสุโขทัยใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วผมเป็นคนอุตรดิตถ์
ครับ อ๋ออุตรดิตถ์สุโขทัยใกล้ๆกัน
แต่ ใช่ครับมันใกล้ๆกันแต่ว่าทีนี้
อืม
ครูเล็กนะครับก็อยากได้
ค่ะ
นักร้องที่มีความสามารถพร้อมที่จะไปกับโรงเรียนทุ่งเสลี่ยม
อ่ะ
ก็เลยไปเฟ้นหาหาในจังหวัดไม่ได้อาจารย์เล็กเป็นลูกเขยของคนอุตรดิตถ์อุตรดิตถ์
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยไปเจอเป็นอาจารย์ด้วยกันก็เลย ดึงบอกว่าเนี่ยมี
ตอนนั้นคือน้องเอ็มเรียนอยู่ที่โรงเรียนอุตรดิตถ์อย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
มีน้อง ครับผม ก็คือกำลังจะ เข้าไปเทคนิคเทคโนแล้วผมไปสมัครเรียบร้อยแล้วครับอีกสองวันจะไปรายงานตัวเรียนมีช่วงหนึ่งที่ผมท้อจากการร้องเพลงคนเราจะมีชีวิตมีขึ้นมีลงใช่ไหมครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ผม รู้สึกแพ้มาตลอด
อืม
ช่วงที่
อืม
ไปประกวด
มสามเนี่ยผมแพ้มาตลอดเลยแพ้แพ้แพ้จนผมท้อผมคิดละ
อืม
ไม่รุ่งละร้องเพลงผมคิดซ่อมรถดีกว่า จะไปเรียนช่างยนต์ครับ
อืม
อืม
พอทีนี้ไปสมัครรายงานตัวเรียบร้อยเข้าช่างยนต์แล้วทำบัตรนักศึกษาเรียบร้อยแล้ว ปุ๊บครูเล็กมาถึงบ้านเลยมาถามว่า อยาก ไปร้องเพลงอยากผมก็เลยเกิดความฝันว่า เอาลองกันอีกสักครั้งหนึ่ง
ล่าฝันอีกสักครั้ง
อีกสักครั้งหนึ่งก็เลยทิ้ง ไม่ไปรายงานตัว
ครับ
ก็ไปอยู่กับทุ่งเสลี่ยมม สี่
อืม
อ่า
ก็ได้มาประกวด ปีที่สอง
เข้าปีที่สอง
ครับ
ทุ่งเสลี่ยมทำดีที่สุดคือถึงรอบไหน
รอบฤดู
เป็นแชมป์ประจำฤดู
น่าจะรองแชมป์
หรือว่าเป็นรองแชมป์
ครับผมก็เลยเพราะว่าปีที่สองนี่ยังไม่มีรอบไขว้
ยังไม่มีรอบไขว้
ใช่ก็คือ พ่ายกับพ่ายแพ้กลับไป
แค่เพียงสมมติว่าหยุดคบกัน ใจ ฉันก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้ ถ้าในความจริงสองเรามีอันห่างไกล ผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ ก็คงมันตายจากกัน
เห็นว่ามีการแข่งขันพอปีที่สองพอปีที่สามปุ๊บเนี่ยไปเป็นศิลปินเลย
ใช่ครับก็ปีที่สามผมประกวด
เกิดอะไรขึ้น
ก็ ปีที่สามเนี่ยผมประกวด ได้สี่เพลง ก็คือหนุ่มนารอนาง พี่ไม่มีแฟนหัวอกพ่อสื่อแล้วก็มองทำไม
เมื่อถึงเดือนเมษา หนุ่มบ้านนานั่งฝัน คอยคนรักคอยคนรักจากกัน สิ้นสงกรานต์น้องก็พันลืมพี่ เธอทิ้งนาทิ้งไรจดหมายไม่มีใหญ่น้องมาลืมพี่ที่ท้องทุ่งนา พี่ไม่เคยมีแฟนหากว่าแม้เจ้าไม่เชื่อพี่ ก็พาใจพี่ดูสิพี่ยอมพลีชีวิตให้เป็นเดิมพัน หากว่าพี่ตายไป แล้วใครเขาจะเฝ้าคุ้มกัน หากคนคอยระรานคิดดูมีพี่อยู่ปลอดภัย โอ้อกเอ๋ย หัวอกพ่อสื่อ เป็นขาเป็นมือเป็นเครื่องทุนแรงขันแข็งเหลือใจ ธุระชาวบ้านทำได้ไม่กลัวเรื่องของตัวบอกสาวไม่ได้เป็นลาโง่ให้เพื่อนใช้งานเป็นสะพานให้เขาข้ามไป เป็นไปรษณีย์ถือกล่องดวงใจ ของชายอื่นไปให้หญิงอื่น มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม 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 มองทำไมไม่รักเรามองทำไม
ผมผมนายวัชระวิไลวิไลสุทธิวงศ์นะครับหรือน้องเอ็มนะครับผมเอ่อเรียนอยู่ชั้นม ห้านะครับผมโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนุปถัมภ์ครับ
แล้วเอ็มมาเล่นเป็นใครอ่ะ
เล่นเป็นพระเอกครับผม
นี่ชุดขาวดูก็รู้
ครับพอหลังจากสี่เพลงนี้ผมก็โดนเรียกตัวไป
อืม
เข้าไปในค่ายจับเซ็นสัญญากับอาสยามเนี่ยนะครับ
อยู่ๆเขามาเรียกตัวอะไรยังไง
ก็
เขาเห็นในรายการชิงช้าสวรรค์เหรอหรือว่ายังไงคะ
อาจารย์ ด้วยครับทุกๆทุกทุกรายการที่อาจารย์คนนี้จะตามไป
อืม
ตัดสินนั่นก็คืออาจารย์เรืองยศพิมพ์ทอง
อ๋อ
คือท่านจะตัดสินหลายรายการแล้วก็เลยได้ไปเจอตัวผมซึ่งมีความสามารถทั้งร้องเต้น แล้วก็ entertain
อ่า
ทำให้ บนเวทีทุกอย่างมันลงตัวเขาก็เลยชอบตรงนี้ก็เลย
อืม
ดึงตัวไปทำเพลง ครับไปไปรวมกลุ่มกับเพื่อนๆที่ประกวดโครงการเดียวกันด้วยก็เลยเป็นอัลบั้มหัวใจไต่ฝัน
อ๋อ อ๋อ
อ๋ออัลบั้มนี้ก็คืออาจารย์เรืองยศดูแลเรื่องดนตรีด้วยหรือเปล่า
ก็จะแบ่งแยกกันไปครับอย่าง
อ๋อหลายๆคนช่วยกัน
ครับอย่างพี่หนูมิเตอร์ก็จะดูแลฝั่งศิลปินใต้
อ่าอ่าโอเค
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ปีที่สามนี่คือแข่งได้แค่สี่เพลง
โอเค
สี่เพลงแล้ว
แล้วทุ่งเสลี่ยมทุ่งเสลี่ยมก็ได้เป็นแชมป์ไปเลย
แล้วก็ส่งน้องบิว ใช่ส่งน้องบิวมาต่อ
ส่วนน้องบิวมาต่อ
ครับส่งน้องบิวเอาเพลงช้าๆ
รวบยอดเลยได้เป็นแชมป์
เป็นแชมป์เอาเป็นแชมป์
น้องบิวผู้หญิงนะฮะ
of the Champ
ใช่ครับผู้หญิง
บิวอ้วนๆหน่อยดำๆหน่อยแต่ตอนหลังผอมเลยสวยเลย
เอ อ โอ้ที่ร้องเพลงที่บอกโอ้โหแสบสันมาก
นั่นเลย
ครับที่ร้องเพลงไทย
เออ เออเออผมเป็นคนที่เวลา
สุ
จำได้ละ
จำอะไรได้ผมผมต้องเออ
อ๋อ
เออเออแรงจัง
เออสูงเลย
ก็ดีใจไงที่จำได้
นอกเหนือตรงนี้เห็นว่ามีอะไรมาโชว์เราด้วย
วันนี้เอาขลุ่ยมาโชว์ซึ่งเป็น ดนตรีไทย
ค่ะ
เอามาเป่าหรือเอามาโชว์
ซึ่ง เอามาโชว์ครับเอามาเป่าครับ
ไม่ใช่มายก
แหม
อะไรเงี้ย
ก็ตลกกันพอดีครับ
ตบผมยุ่งเลยนะเว้ย
อ่ะเดี๋ยวให้โชว์เป่าขลุ่ยเนี่ย
อ้าวอ่า
ค่ะ
โน้ตอยากฟังขลุ่ยตัวผู้หรือขลุ่ยตัวเมียครับ
เอา
เอ้ย
คุยมีเพศด้วยเหรอ
ความรู้ใหม่
มีครับ
เอาคุยตัวผู้
ขลุ่ยตัวผู้นะครับ
อ่าเดี๋ยวพี่ส้มฟังคุยตัวเมีย
อยากฟัง
คุยตัวผู้ยังไง
แล้วจะพูดยังไง
เสียงมันต่ำครับ
อ๋
อ๋อ
อยากฟังขลุ่ยตัวเมียไหมครับ
อ
คุยตัวเมีย คุยกับเทย เออ
ผสม
เออ
ผสมกัน
ผสมแล้วนิ้วก้อยกระดกนิดๆเป็นไปได้
มีทั้งสูงทั้งต่ำนะ อ่ะ
เดี๋ยวมาฟังเพลง
เดือนเพ็ญ
อ่า โอ้โห
ครับ
โอ้
พูดถึงเป็นบทเพลงที่ฟังเมื่อไหร่ก็คิดถึงบ้านนะเพลงเนี้ย
ใช่ครับ
เพราะเพราะเพราะมากๆเลย
นะพอฟังเลยจะไปซบนากับอกแม่เอ่ยนะ
มาอยู่ ครับก็เป็นเด็กเด็กเป็นเด็กต่างจังหวัดนะแบบมา
นะผีนะผี ครับ
มาเรียนมาทำงานอยู่ในกรุงเทพอะไรครับคิดถึงบ้านก็เป่าเพลงนี้
แต่โอเคเลยเนาะมองภาพดูเป็นเด็กสมัยใหม่แต่ว่าพอเป่าขลุ่ยรู้สึกว่า
ครับผม
แต่
เออเขายังไม่ลืมความเป็นไทย
คุยนี่พื้นๆนะครับ
พื้น
อยากฟังที่แบบถนัดจริงๆไหมครับ
ๆเฮ้ย
บ้านเขาเป่าทั้งบ้านคุณพ่อนี่เป่ากบเก่งอย่างนี้เลย
เครื่องดนตรีเครื่องดนตรีอีกชิ้นหนึ่งนี่ต้องบอกว่า
นอกเหนือจากขลุ่ย
ถ้าธรรมดาต้องเล่นหลายคนใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
หกเจ็ดแปดเก้าคนขึ้นไปถึงจะเล่นได้
อ่ะ
พี่โน้ตรู้จักอังกะลุงใช่ไหมครับ
อังกะลุงสนิทกันเลย
สนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่
อ่ะผมเกิดกับพ่อผมนี่ตายคาวงอังกะลุง
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ไปทำไมครับพี่ทำไมตาย
เมา
เอาอยากฟังไหมครับ
ครับ
ยาครับอังกะลุง
เอาอังกะลุงนะครับ
ครับ
ไม่ไม่ อันตัวนี้ไม่ได้ครับต้องใช้ตัวนี้ได้ไหม
อ่าฮะ ครับผม
ตัว
และ
อันอันนี้จะ
อันนี้เสียงจะดีกว่า
ดีกว่าเสียงดีกว่า
แล้วผมจะขยงไหมเนี่ย บ้าเหรอเออ
ล้อเล่นล้อเล่นครับ
ครับผมแล้วถามจริงๆนะตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้เอ็มชีวิตเปลี่ยนแปลงไปมากไหม
เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากครับ
เปลี่ยนไปทางด้านไหน
จากที่เป็นเด็กเป็นเด็กไปด้านดีครับ
ครับ
อย่างเด็กจังหวัดเด็กต่างจังหวัดเด็กถือว่าเป็นเด็กบ้านนอกเลยนะครับคนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งไม่มีงบประมาณอะไรมากมายที่จะแบบเข้ามาตามหาฝันใช้เงินมาตามหาฝันต้องใช้ความสามารถล้วนๆเข้ามาตามหาฝันแล้วก็ ฝันนั้นก็เป็นจริงในระดับหนึ่งคือตอนนี้คือทำแต่อัลบั้มรวมคืออยากมีอัลบั้มเดี่ยว
อ่าสักวัน
อืม
อย่างน้อยอย่างน้อยสักเพลงหนึ่งก็โอเคแล้วครับ
มันต้องมีแน่นอน
เชื่อได้เลยนะคะวันนี้มารายการชิงช้าสวรรค์ต้องมีอีกหลายๆคนที่จำเอ็มได้นะเพิ่มเพิ่ม
ครับ
เพิ่มมากขึ้น
มากขึ้นใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ครับ
เพราะว่าก็ห่างหายจากเวทีเราไปสองสามปี
ครับถามว่าหลายๆคนก็จำได้นะครับเวลาไปงานไปอะไรหลายๆคนก็จำได้อ้าว
เนาะ พอบอกเอ็มชิงช้าสวรรค์
นี่ ชิงช้าสวรรค์นี่ประกวดทุ่งเสลี่ยมอยู่โรงเรียนทุ่งเสลี่ยมนี่
อ่า
อ่าก็
คือต้องบอกเหมือนต้องบอกดีกรีหน่อย
ใช่ครับ
ถ้าบอกว่าเออเจออย่างนี้อาจจะยังไม่รู้ว่าใครบอกว่าน้องเอ็มชิงช้าสวรรค์มาทุ่งเสลี่ยมอ๋อ จำได้เลยคือเป็นภาพเลย
แล้วถามอีกนิดนึงก็ผมจะถามทุกคนที่นั่งช่วงนี้ว่า ได้อะไรจากรายการชิงช้าสวรรค์ครับ
ได้ความรู้เรื่องเพลงเพลงลูกทุ่งหลายๆเพลงที่เวลาอาจารย์ commentator
ครับ
ปุ๊บก็จะบอกว่าใครเป็นคนแต่งใครเป็นคนร้องเพลง ประมาณกี่ปีแล้วอะไรเงี้ย
น่าจะร้องอย่างไร
จะร้องอย่างไงคือนี่คือความรู้เรื่องเพลงแล้วก็ความรู้เรื่องการร้องเพราะว่าทุก
อ่า ครับ อืม
อาจารย์สามท่านก็จะมีเรื่องดนตรีเรื่องการร้องแล้วก็เรื่องการเต้น
เรื่องการเต้น อ่ะ
ก็จะได้ทั้งสามอย่างพร้อมกัน
แล้วเราก็ภูมิใจมากนะคะรายการชิงช้าสวรรค์ก็เหมือนบันไดอีกขั้นหนึ่งทำให้น้องได้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง
อืม
ครับผม
นะคะเปิดโอกาสให้หลายๆคนนะคะที่มีความสามารถมาเหยียบเวทีเรานะคะและนี่คือน้องอีกหนึ่งคนนะคะที่เราจัดให้อยู่ในหอเกียรติยศค่ะน้องเอ็มทุ่งเสลี่ยมค่ะ
เออได้ และในเมื่อมาแล้วนะครับนี่เลยครับชุดเครื่องนอนโตโต้ไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้มอบผลิตภัณฑ์ ห้าพัน บาทครับผม
ขอบคุณครับ
ส่วนน้องเอมยังอยู่กับเรานะคะในช่วงชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์ค่ะส่วนช่วงหน้านะคะน้องจุ๋ยรออยู่ค่ะชิงช้ามาโชว์วันนี้อักษราคิงพาวเวอร์เขาจะจัดโชว์อะไรดีๆมาฝากเราเตรียมรอพบค่ะ
นี่ผมจะมาตามหานางเอกใหม่ผมกำลังทำภาคสามอยู่นะครับ
ภาคสองยังไม่ออกจะมาหาภาคสามแล้ว
สามแล้วครับ คงจะยากหน่อยแล้วครับเพราะว่านางเอกผมเนี่ยต้องพูดอีสานทั้งเรื่องเลยครับ
ไอ้ ไอ้ เฮ็ดอย่างอ้าย
อะไร
งามอุบลปนจันกระโพ มีเสื้อแต่ก็พร้อมและเมื่อนาวพุทธการกล้วยไม้ ดาวเรืองอัญชันยี่หกมะลิดูแลวิไล
หอม เอ่ย หอมดอกกระถิน รวยระรินเคล้ากลิ่น กองฟ้า ไม่เจ้าชู้จะรักคุณมากที่สุด ไม่ดื่มไม่ดูดไม่พูดยียวนกวนใจ
ชุดเครื่องนอนโตโต้ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า เอ เจ ดี วี ดี Home Theater